เกาหลี ของเกาหลี
กลับมาที่รายการเส้นทางนักขายนะครับช่วงนี้เป็นช่วงวิเคราะห์จุดขายครับเรามาวิเคราะห์ความสำเร็จครับสัปดาห์นี้เป็นอีกสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งนะครับบริษัทนี้เป็นบริษัทที่มีการเจริญเติบโตอย่างก้าวกระโดดทุกครั้งที่ได้เข้ามาในรายการเส้นทางนักขาย จะมาเล่าถึงความสำเร็จและก็การเจริญเติบโตอย่างก้าวกระโดดเรามาดูเคล็ดลับว่าทั้งบริษัทนี้ทำได้อย่างไรในการเจริญเติบโตวันนี้รายการของเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากทันตแพทย์หญิงลพาวัชรศรีโรจน์ท่านเองเป็นประธานกรรมการและนายแพทย์พนินทร์ชนเลอเกียรติครับท่านเองเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็ม สตาร์ เน็ทเวิร์ค จำกัดทั้งสองท่านอยู่กับเราในรายการแล้วครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี
อย่างที่ผมเกริ่นนำนะทุกครั้งที่มาเราต้องมาคุยถึงอัปเดตว่าสถานการณ์วันนี้เป็นอย่างไรบ้างเราก็ไม่เจอกันประมาณสักเกือบปีได้
ค่ะ ร่วมปีเลยค่ะก็ต้องยอมรับอะค่ะว่าเป็นเวลานานพอสมควรเลยทีเดียวนะก็ต้องบอกว่ามารายงานตัวแล้วค่ะ
ร่วมปีเนาะ ครับเพราะ แน่นะแม่แฟนๆถามเยอะนะแฟนๆรายการเราถามเยอะว่าเมื่อไหร่คุณหมอจะมาอีกทีนะ
ค่ะ ค่ะ
อยากอยากสอบถามนิดนึงว่าวันนี้เอง เอ็ม สตาร์ มีอะไรอัปเดตบ้าง
โหตอนนี้บรรยากาศในบริษัทเราเองจุดที่เราตื่นเต้นก็คืออย่างที่ทุกคนทราบใช่ไหมคะว่า เอ็ม สตาร์ เป็นธุรกิจแบบ One Code One World
ครับ
การสมัครเป็นนักธุรกิจ เอ็ม สตาร์ เพียงหนึ่งโอกาสในประเทศไทยที่เป็น Headquarter เนี่ยเขาสามารถขยายธุรกิจไปในทุกดินแดนที่ประเทศประเทศที่บริษัท เอ็ม สตาร์ ไปขยายธุรกิจอย่างเป็นทางการแล้ว
ครับ
อย่างกับตอนนี้ประเทศแรกของเราเลยประเทศแม่ก็คือประเทศไทย
ครับ
เรามีที่ญี่ปุ่น
ครับ
สหรัฐอเมริกากัมพูชาแล้วก็ลาวโดยเฉพาะประเทศลาวนี่เราเพิ่งเปิดไปเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบหก พฤศจิกายนปลายปีที่แล้วนะคะ
อืม
ที่กรุงเวียงจันทร์เสร็จแล้วเมื่อ วันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบสอง นะคุณหมอ <laughs> คืองานเยอะมากช่วงนี้
ครับ
เดือนกุมภาเนาะที่ผ่านมาเรา
ใช่
ครับ
ก็เปิดสาขาที่สองของที่ลาวคือที่แขวงสวรรณเขตนะคะแขวงสวรรณเขตสปปลาววันที่สิบหกคุณหมอวันที่สิบหก
อืม
อ้อโทษที ใช่ๆสิบหก
วันที่สิบหกเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเอ่อเป็นช่วงของการขยายตัวของบริษัทค่ะ
เห็นไหมที่ผมบอกเมื่อกี้ผมเกริ่นนำบอกว่าบริษัทนี้เข้ามาทุกครั้งจะต้องมีอะไรที่เป็นเรียกว่าการเติบโตแบบก้าวกระโดดแหมวันนี้เรียกว่าเอ็มสตาร์เราไปประเทศใหญ่ๆด้วยนะไม่ใช่เฉพาะประเทศเล็กๆหรือว่าอยู่ในเฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวอย่างเช่นอเมริกาเองก็ตามญี่ปุ่นก็ตามญี่ปุ่นก็ตามแหมเป็น
อืม ค่ะ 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 เราตีคู่ขนานไปเลยอะค่ะคือเราตีทั้งประเทศที่อยู่ใน เอ อี ซี ด้วยแล้วประเทศที่แบบเขาเรียกว่าเป็นเอ่อเป็นเป็นประเทศหลักๆของขายตรงเลยอะคือสหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่นถามว่าทำไมเราไปประเทศแบบนั้นเพราะเราต้องการให้เห็นว่าคือเอ่อบริษัทขายตรงของคนไทยมาตรฐานเนี้ยได้
ครับ ครับ ครับ
เข้าต่างประเทศได้แล้วมันก็คือเข้าไปได้คือเรายังคงเป็นบริษัทประเทศไทยบริษัทเดียวที่เป็นเครือข่ายขายตรงแล้วอยู่ในอเมริกากับอยู่ในญี่ปุ่นนะคะ
อือฮึ
ญี่ปุ่นนี่เราเปิดมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
ครับ
อเมริกาเปิดมาปีห้าสามนะคุณหมอ
ห้าสาม
แล้วเรายังเป็นบริษัทคนไทยบริษัทเดียวเลยนะคะที่เปิดอยู่ที่นั่น
ครับ
ในขณะเดียวกันใน เอ อี ซี เนี่ยเราก็ตีคู่ขนานนะคะ เปิดลาว เปิดกัมพูชา แล้วนี่เราไปเมียนมากันมาสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวเดือนพฤษภาคมเนี่ยเมียนมาเจอเอ็มสตาร์แน่นอนค่ะ
ครับ อืม ได้เห็นบอกว่าเอ่อในเมียนมาในพม่าเองเราเปิดอย่างเป็นทางการด้วยเป็นขายตรงเอ่อของไทยที่เป็นบริษัทแรกด้วยที่เปิดอย่างเป็นทางการ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะคือทุกๆ ทุกๆประเทศที่เราไปเนี่ยเราจะไปทางสายการทูตพาณิชย์
ครับ
ไปทางสคตเลยคือเรียกว่าเป็นแบบเหมือนบริษัทตัวแทนจากประเทศไทยเลยแหละ
ครับ ครับ
แล้วก็พอได้มีโอกาสคุยกับทางท่านทูตเนี่ยท่านก็บอกว่ายังไม่มีบริษัทเมืองไทยที่มาเปิด formal แบบคุณหมอทำเลยนะ
เป็นทางการเลย
ขออนุญาตใช้เอ็มสตาร์เป็นโมเดล เราก็เลยโอ้โหแบบก็น่าจะดีแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นโมเดลนานหรือเปล่านะคะ
ครับ ครับ
เพราะบางประเทศเราไปเป็นโมเดลตั้งหลายปีแล้วก็ยังไม่เห็นมีใครตามมาเลย
ครับ
นะคะ ก็ต้องใจถึงกันนิดนึงจะไปต่างประเทศค่ะ
อา เป็นต้นต้นแบบนะ ผมได้ถามคุณหมอพนินบ้างนะผลงานที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างฮะสำหรับ
ค่ะ
เอ็ม Star
<laughs> ผลงานที่ผ่านมา
ครับ
ก็ถามว่าจริงๆช่วงนี้ก็เรียกว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคุณหมอเองก็ค่อนข้างเรียกว่าแบบเอ็มตาเราอยู่ในบรรยากาศที่ตื่นเต้นมาก
ครับครับ
เพราะว่า
ครับ
คือโดยส่วนตัวคุณหมอเองอยู่เอ็มตามาแปด เจ็ดปี ปีนี้ย่างเข้าปีที่แปดนะแต่ปีนี้เป็นปีที่เรารู้สึกว่าเราคึกคักมากเป็นพิเศษเลยตั้งแต่ต้นปีนะไม่ใช่เฉพาะอย่างที่คุณหมอลพาได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้แต่จริงๆเราเองในประเทศไทยเองเนี่ยเราก็เรียกว่าคึกคักมาก
ใช่ ครับ
เพราะว่า
ครับ
เราเปิดสาขาใหม่ๆเนี่ยคือศูนย์บริการเอ็มตาเน็ตเวิร์กที่ที่เปิดขึ้นใหม่เนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้อีกประมาณหก
เพียบ
เจ็ด แปดแห่งอะฮะ
เพียบเลย
ครับ
ก็คือเดิมเราจะมีอยู่ทั้งหมดสามสิบสองสาขาใช่ไหมครับใน
<laughs> ค่ะ
ครับ
ประเทศไทยแต่ปีนี้ตอนนี้เราก็คงจะปาเข้าไปประมาณสี่สิบกว่าสาขา
อื้อฮือ
คือเรียกได้ว่าเปิดทุกเดือนเดือนหนึ่งบางทีก็สองสาขาสามสาขาตอนนี้มีสาขาที่กำลังรอเปิดอยู่อีกเดี๋ยวประมาณ สี่ถึงหก สาขาที่
ครับ
ค่ะ
จะเปิดอยู่เพื่อที่จะรองรับการเติบโตของนักธุรกิจเอ็มตาทั่วประเทศ
ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วในในทุกๆจังหวัดที่ที่เราได้ไปเปิดให้บริการเพิ่มเนี่ยนะครับที่เท่าที่คุณหมอดูเนี่ยก็คือส่วนใหญ่เลยคือได้รับการตอบรับที่ดีมากๆนะฮะ
ครับ
นี่เองคุณหมอก็เพิ่งกลับมาเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้นะฮะจากจังหวัดตรังซึ่งเราเพิ่งเปิดไปได้ได้ไม่นานนะครับแต่โอ้โหคนแบบให้ความสนใจเยอะมากมาร่วมประชุมกันแบบเนืองแน่นเลย
อืม ครับ
เหมือนที่เมื่อกี้ดรทักคุณหมอนะคะว่าคุณหมอผอมลงนะ
นะครับ
ครับ
ทายสิคะว่าคุณหมอผอมลงไปกี่กิโลคะ
อืม นั่นสิ
คุณหมอ
เก้า
<chuckles>
ก็
เก้าสิบนี่ลงมาเหลือหกสิบแปด
เก้าเก้าสิบเอ็ดจุดห้า
อ๋อเหรอครับ
โอ้โห
ลงไปยี่สิบกว่ากิโล
เออ
ตอนนี้อยากบอกว่าคอร์สลดน้ำหนักที่เอ็มสตาร์นี่คึกคักกันมากคือไม่มีใครไม่สามารถลดน้ำหนักได้ในเอ็มสตาร์นะอาจารย์แบบตื่นเต้นมาก
เออ ครับๆ อะฮะ
แล้วโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์กลุ่มของ For Men Acne For Men ที่ออกมาด้วยเนี่ย
ครับ อะฮะ
คือตอนนี้เป็นโอกาสของโลกของผู้ชายบ้างแล้ว
ครับ เออ
แต่อย่างอย่างกับตัวที่อาจารย์เห็นเนี่ยค่ะค่ะ
ครับ ไหนตัวไหนครับตัวนี้เป็นไงครับ ครับ
จะเป็นสองตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว Night Defense กับตัว Cleansing Mousse
ครับ
ซึ่งอารมณ์ก็จะแมนๆมากเลยนะคุณหมอคุณหมอใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ให้ ให้
ก็
คุณหมอให้เปิดดูให้ดูนะคะค่ะ
คุณหมอเล่าให้ฟังครับ ครับอา
ก็สำหรับ Asney Night Defense เนี่ยนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นเอ่อเรียกว่าตัวแรกเลยสำหรับ
ครับ
For Men นะซึ่งจริงๆเนี่ยโดยคอนเซปต์ของเราเองเนี่ยคือเราคิดว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของของผู้ชายเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่ามันเป็นกระแสอยู่แล้วผู้ชายสมัยนี้ก็คือมีความกล้าในการที่จะดูแลตัวเองมาก
ครับ ครับ ดูแลตัวเองมากขึ้นอื
หลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะสินค้าพวกนี้ผู้หญิงผู้ชายมันจะต่างกันหรือเปล่าหรือผิวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราศึกษาอย่างลึกซึ้งเลยเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่ายังไงผิวผู้หญิงกับผู้ชายก็ไม่เหมือนกันเพราะ
ครับ ไม่เหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นการดูแลเนี่ยมันต้องอาศัยต้องอาศัยเขาเรียกว่าคุณสมบัติพิเศษที่
อา
ส่วนผสมพิเศษ
จะสามารถดูแลส่วนผสม
ครับ
ค่ะ
พิเศษที่จะดูแล
อะฮะ
อ่า
ผิวของผู้ชายโดยตรงได้เลยเนี่ยอย่าง Acne for Men Night Defense เนี่ยออกมาปุ๊บเนี่ยก็คือเรียกว่าตอบโจทย์ทุกอย่างของผิวผู้ชายเลยไม่ว่าจะสภาพผิวเป็นแบบไหนสภาพผิวที่มันมีรูขุมขนเยอะหรืออะไรต่างๆเหล่านี้รวมทั้งริ้วรอยอะไรเงี้ย
ค่ะ ตัวนี้
อืม
คือได้รับการตอบรับได้ดีมาก
ตอนเปิดตัวเนี่ยคุณหมอเราเราจัดประกวดอันนั้นด้วยแล้วนะคะ ประกวด Acne Man and Woman เอ่อ ที่สยามพารากอน
อ๋อ ครับ
ใช่
ตื่นเต้นฮือฮามากตอนที่ออกตัวนี้นะคะ
ๆอะฮะ
อาใช่
ครับ
แล้วก็นี่คุณหมอก็เพิ่งกลับมาจากประกวด Acne Man and Woman ที่
Woman ที่กัมพูชา
ที่พนมเปญอ๋อ
พนมเปญ โอ้โห แบบบรรยากาศคึกคักไม่แพ้กันเลยนะคะ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวอยากให้ดูเนื้อผลิตภัณฑ์นิดนึง น่าตื่นเต้นมาก
ๆ อ๋อ
คือ
อ๋อ
หลายคนบอกว่าน่าทาน
ผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเป็นเนื้อเจลนะฮะ
ใช่ ๆ เป็นเนื้อ
ค่ะ
คือใช้แล้วจะให้ความรู้สึกเลยแบบผิวจะดูแบบ
เจล
ลองดม
ชุ่ม
ครับ
ดูสิคะ
ชื้นแล้วก็
อืม หอมมากเลยครับเดี๋ยวต้อง
อืมค่ะ
ก็ก็นุ่ม
ให้ดู
ค่ะ
นวลมาก
สีเดี๋ยว เดี๋ยวให้ให้ ให้
เนี่ยค่ะ
ใช่
ดูสี เห็นสีนะครับ กล้องจับนิดหนึ่งครับ เห็นสีไหมครับ เหมือนเนื้อเจลนะครับ
โอ้อยากให้ได้ลอง อยากให้ได้ลองเนี่ย
ครับ อา เนื้อเจล เนื้อเจล
ดรลองทาเองดู
<laughs>
ครับ ได้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เนื้อเจล ครับ อุ๊ย ๆ อ๋อเนื้อเจล
ค่ะ
ขอโทษครับ
ซึมซาบได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ครับ
แล้วก็สร้างความฮือฮาที่ตลาดพนมเปญด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ
สินค้าทั้งสองรายการนี้ก็มีที่
อืม
เอ็ม สตาร์ ที่นู่นแล้วด้วยค่ะ
อืม
คือส่วนใหญ่ใช้แล้วก็คือเห็นผลเร็วอะค่ะความรู้สึกของผิวที่มันนุ่มนวลแล้วก็ความมันของผิวที่มันสามารถควบคุมความมันของผิวผู้ชายได้ได้ค่อนข้างเรียกว่าดีมากๆอะไรเงี้ย
ครับ ๆ อื ม
แล้วพอมาตอนนี้ก็เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดเลย
ค่ะ
ครับ ตัวนี้เป็นตัว
ก็คือ
โอ้โหตัว Cleansing Mousse อืม
อะไรครับ?
Cleansing Mousse ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
อืม
สำหรับการล้างทำความสะอาดใบหน้าแต่ว่าออกมาในลักษณะที่เป็นเนื้อมูสซึ่งคุณหมอว่าเราน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวหรือตัวแรกเลยในประเทศไทยเลยด้วยซ้ำนะที่ที่ผลิตภัณฑ์สำหรับการล้างทำความสะอาดใบหน้าที่ออกมาเป็นมูสเพราะส่วนใหญ่แล้วยังไม่มีผลิตภัณฑ์แบบนี้เลยแล้วก็
อืม
ค่ะ
รูปร่างหน้าตาดรดูนะอย่างถ้าแบบ
แหมถ้ามีอ่างนี่อยากจะฉีดให้ลอง
ถ้ามีอ่างเพราะว่าฉีดจริงๆฉีดตรงนี้ยังได้เลยนะเพราะว่ามัน
ครับ
ค่ะ
ฉีดฉีดดรเลยก็ได้
ครับ อ๋อเหมือนมูส
เห็นไหมครับ
อืม
เลย
มันจะออกมา
กระป๋อง
แหม
เป็นมูสเลยฮะ
แรกเลยนะเนี่ยอืมค่ะ
กระป๋องแรกเลยนะ
นะครับ
ครับอันนี้ก็ล้างเลยใช่ไหมครับ?
คือมันให้ความนุ่มนวลใช่ครับก็สามารถ
ที่นี่
อืม
ล้างแล้วก็ทำความสะอาดได้
อืม
ตัวนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดควบคุมความมันบนใบหน้าแล้วก็อีกอันหนึ่งเลยคือผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องสิวเพราะ
หมอก็ชอบมากอืม
ใช่
ฉะนั้นตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการกำจัดแบคทีเรียบนใบหน้าให้มันสามารถอยู่ในสภาพที่สมดุลได้เพราะฉะนั้น
อืม อืม
ก็จะลดคุณหมอเปิดตัวมาได้อาทิตย์เดียวโอ้โหผู้ชายจะรู้สึกประทับใจมากเพราะเขาบอกเขาล้างล้างปกติผู้ชายจะ
อันอันนี้ถูถูอย่างงี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับลูบล้างได้เลยใช่ครับ
ถู ถูอย่างงี้เลยนะครับแม่นี่กล้องจับเลยนะดูกล้อง
มีทิชชู่สักแผ่นก็ดีนะคะ
อา ขอทิชชู่สักแผ่น
<laughs> นะครับ
ขอทิชชู่นะครับที่
ก็แบบเรียกว่า
เดี๋ยวหลายคนจะบอกว่าคุณหมอทำ
ปกติ
House Meeting ในรายการหรือเปล่า
คือ คือปกติผู้ชายจะล้างหน้าแบบลูบๆใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้คือเขาจะคลึงอยู่สักพักหนึ่งเลยเพราะการที่เรา
ใช่ๆ ๆ ๆ
ค่ะ
คลึงใบหน้าอยู่สักพักหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ส่วนประกอบต่างๆเนี่ยมันทำปฏิกิริยาบนใบหน้าเราใช่ไหมครับก็
ทำงาน
ครับ
จะช่วย
อืม
ทำงานให้ให้สามารถที่จะช่วยปรับสภาพความมันบนใบหน้าควบคุมความมันบนใบหน้าแล้วก็กำจัดแบคทีเรียที่มันเป็นส่วนเกินทั้งหมดเพราะฉะนั้นใบหน้าเราก็จะลดอัตราเสี่ยงต่อการเกิดสิวอะไรพวกนี้ได้
โดยเฉพาะผู้ชายจะเป็นสิวง่ายเนาะค่ะอือฮึ
ใช่เพราะว่าผู้ชายเนี่ยรูขุมขนจะใหญ่รูขุมขนจะเยอะอยู่แล้ว
ไม่ค่อยดูแลตัวเองด้วยอะ
<laughs>
<chuckles>
แต่คือมันอย่างนี้ไงดรคือผู้ชายเนี่ยนะครับ
ครับ
ต่อมไขมันในผู้ชายเนี่ยมันสามารถทำงานไปจนอายุ เจ็ดแปดสิบ นะ
อ๋อเหรอเออ
ใช่ ซึ่งแบบมันจะไม่เหมือนผู้หญิง ผู้หญิงนี่พอเข้าวัยทองอายุ สี่สิบห้า ห้าสิบ เนี่ยหน้าเริ่มแห้งละเพราะว่าฮอร์โมนมันเปลี่ยนไขมันมันจะเริ่มแบบไม่ค่อยทำงานมากเท่าไหร่แล้ว
ครับ ครับครับ
แต่ผู้ชายเนี่ยทำงานได้จนถึงอายุ เจ็ดแปดสิบ เลย เพราะฉะนั้นตัวนี้คือเรียกว่าแบบตอบโจทย์ได้ผู้ชายทุกวัยอะนะครับ
อืม
ได้ทุกวัย
อืม
แล้ว Acne for Men ยังจะมีสินค้าที่มาเพิ่มเติมเป็นแบบเป็นพาเลกันออกมาอีกเลยอะค่ะ
จริงๆ
แล้วโดยเฉพาะในเมืองไทยปีนี้เราจะมีประกวดกันเดือน
อืม
ในเดือนมิถุนายนฮะ
มิถุนายน เนาะค่ะ
ที่เซ็นทรัล
อืม
ค่ะ
เวิลด์ฮะปีนี้
ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นค่ะ ส่วนในลักษณะของการรุกในเชิงธุรกิจของบริษัทเนี่ยพูดง่ายๆก็คือเราก็คือสร้างเขาเรียกว่าเราสร้าง infrastructure สำหรับการขยายเครือข่ายของนักธุรกิจ
ครับ ครับ
ตอนนี้เราเข้าไปในประเทศไหนๆเนี่ยนักธุรกิจก็สามารถมันเหมือนกับคุณหมอตัดถนนไฮเวย์เข้าไปแล้วอะ
ครับ
แต่ว่าตอนที่จะตัดเข้าไปในบ้านของแต่ละคนของแต่ละครอบครัวนักธุรกิจต้องตัดกันเอาเองนะ
ครับ
ว่าถ้าเกิดเขาตัดถนนเข้าไปในบ้านของแต่ละคนมีการขนส่งสินค้ามีการใช้สินค้าในแต่ละครัวเรือนก็เกิดรายได้
ครับ
จากการถักทอเครือข่ายของเขาเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะค่ะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็อย่างกับพอเราเปิดถ้าเราเปิดเมียนมาในเดือนพฤษภาคมนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะขยายไปที่มาเลเซียกับที่เวียดนาม
ครับ อืม
เหมือนอย่างที่ดรเห็นนั่นแหละค่ะว่าเวียดนามก็เป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงมาก
มากเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ใน เอ อี ซี เนี่ยประเทศไทยถ้าเกิดเราไม่เราไม่ขยายเข้าไปในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยเราก็จะสูญเสียโอกาสมากนะคะเพราะว่าถ้าเราไปถึงเราจะเห็นแต่คนเกาหลีเห็นแต่คนจีนเข้าไปอยู่เต็มไปหมดเลยแม้แต่ที่พนมเปญคุณหมอย้ายออฟฟิศจากที่เป็นอาคารพาณิชย์เนี่ยนะคะขึ้นมาอยู่ที่พนมเปญทาวเวอร์ชื่อคือพนมเปญทาวเวอร์นะคะแต่เป็นของเกาหลีค่ะเป็นของกลุ่มฮุนไดอย่างเงี้ย
อื ม อืม
คือเต็มไปหมดเลยเป็นลักษณะแบบนั้นค่ะเราก็เลยอยากให้เห็นแบบเป็นลักษณะของคนไทยหรือนักลงทุนไทยเอกชนไทยขยายเข้าไปกันบ้างนะคะอือฮึ
ครับ อืมเรียกได้ว่าเราต้องเอ่อเดินล้ำหน้าเนาะถ้าเกิดว่าเราช้าไปก็จะช้ากว่าต่างชาติทำให้
ค่ะ
เอ ซี เราช้าไปได้เสียผลประโยชน์ไปเยอะ
ค่ะ
น่าเสียดายผมผมอยากเรียนถามเอ่อคุณหมอลพานิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของนักธุรกิจว่าปัจจุบันเองเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นมากน้อยอย่างไรบ้าง
จำนวนนักธุรกิจของเราตอนนี้ประมาณสองล้านกว่ารหัสร่วมสามล้านแต่ว่าธุรกิจ
อืมครับ
เอมสตาร์ เป็นธุรกิจที่จะต้องมีการต่ออายุเพราะเราอยากรู้ว่าใคร
ครับ
active อยู่บ้างใครที่ยังอยู่ในธุรกิจ เอมสตาร์ บ้างเพราะมันคงเป็นเรื่องประหลาดมากนะคะอาจารย์ที่เราจะนับเอาตั้งแต่คนที่สมัครมาตั้งแต่ตอนแรกซึ่งบางครั้งเขาก็คือเขาไม่ได้ทำ เอมสตาร์ แล้วอะไรเงี้ยแล้วเรายังจะนับนับนับอยู่คุณหมอว่าไม่ใช่แน่ๆเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีลักษณะของการต่ออายุอะค่ะของ
ครับ ครับอา
เอมสตาร์ ที่ active อยู่นี่จะประมาณ สี่ถึงห้า แสนรหัสที่ active อยู่นะคะ
อือฮึ ครับ
แล้วก็มีการขับเคลื่อนและมีการเติบโตอย่างปีที่ผ่านมาตอนงานประกาศเกียรติคุณนักธุรกิจ เอมสตาร์สู่ฝันอันยิ่งใหญ่
ครับ
Touch Your Dream เราก็มีคนที่ moving up ขึ้นมาในปีเดียวกันถึงห้ารหัสซึ่งทั้งห้ารหัสนี้ก็คือเป็นมนุษย์เงินล้านมาบางรหัสนี้เป็นมนุษย์เงินล้านมา
อืม
สาม สี่ ห้า ปีแล้วด้วยซ้ำก็คือมีการเติบโตที่ต่อเนื่องอะค่ะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็ในทริป recognition ต่างๆเราก็ยังมีการเติบโตต่อเนื่องแต่อย่างที่อาจารย์ทราบนะคะว่า เอมสตาร์ อาจจะไม่ค่อยเหมือนธุรกิจเครือข่ายอื่นๆนะคะ คือเราเองเราไม่ได้มองว่าธุรกิจเครือข่ายคืออีกช่องทางหนึ่งของการจัดจำหน่ายสินค้านะ แต่เรามองว่าสินค้าเนี่ยเราต้องการอยู่แล้วสินค้าดีๆ
อือฮึ
แต่ธุรกิจเครือข่ายคือโอกาสที่คนจะสามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่างสร้างชีวิตได้เหมือนเหมือนกัน
อือฮึ
ด
ครั้บ
วยโอกาสที่เท่าเทียมกัน จะไม่มีอีกต่อไปแล้วล่ะ ใครที่บอกว่าฉันไม่มีโอกาสแบบเธอนี่จริงๆทุกคนสามารถมีโอกาสเหมือนกันได้
ครับ อือฮึ
อยู่ที่ว่าเขาเรียนรู้แล้วเขาถักทอเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จขนาดไหน เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เองจึงเป็นที่มาของผู้คนที่เข้ามาในเอมสตาร์หลายคนเข้ามาแล้วคิดคิดว่า
ครับ
เข้ามาแล้วสำเร็จง่ายๆเขาโอเค แต่ถ้าเข้ามาแล้วต้องเรียนรู้เขาไม่โอเค ซึ่งคุณหมอก็สงสัยมากว่าถ้าเกิดเข้ามาแล้วต้องเรียนรู้แล้วถึงจะประสบความสำเร็จแล้วพาคนอื่นไปประสบความสำเร็จได้ทำไมเขาถึงไม่โอเค เพราะความสำเร็จที่แท้จริงแล้วยั่งยืน คือเราต้องประสบความสำเร็จและพาคนอื่นไปประสบความสำเร็จได้ค่ะ
อือฮึ
หลายๆ ครั้งที่ทำให้หลาย ๆ คนที่อยู่ในวงการธุรกิจแล้วรู้สึกว่าต้องเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่อยู่เรื่อย ๆ เพราะเขาไม่ยอมรับข้อนี้ค่ะเขาต้องการแค่อะไรที่มันเหมือนกับ
อือฮึ
มันเหมือนอะไรที่ชั่วคราวน่ะ คุณหมออยากบอกว่าธุรกิจนี้ยิ่งใหญ่สามารถทำได้แบบเหมือนธุรกิจไม้ยืนต้นนะ
ครับ อือฮึ
เราไม่ต้องทำเหมือนธุรกิจไม้ล้มลุก
ครับ
เพียงแต่ว่าคนที่จะเข้าใจได้เขาต้องอยู่ในรอบการเรียนรู้ที่ต่อเนื่องเขาถึงจะเข้าใจ
อือฮึ อือฮึ
บางคนเข้ามาคิดว่าตัวเองจะเรียนรู้ได้ แต่พอเข้ามาเสร็จปุ๊บเรียนไปครั้งสองครั้งแล้วก็คิดว่าเข้าใจหมดแล้วรู้หมดแล้ว
อือฮึ
แล้วก็หายไปอะไรเงี้ย คุณหมอจึงอยากให้เราสังเกตจากคนที่เขายังอยู่ในบรรยากาศยังอยู่ในการเรียนรู้ เราจะเห็นว่าเขาสามารถเติบโตต่อเนื่องต่อเนื่องได้อะค่ะนะคะ
อืม
ก็จะเป็นลักษณะนั้น
เห็นเห็นบอกว่า เอ็ม สตาร์ ก็มีกระบวนการในการพัฒนาคนแล้วก็พัฒนาการเรียนรู้อย่างเอ่อเขาเรียกได้ว่าแนวหน้าแล้วก็เห็นที่สำนักงานที่เอ่อสุขุมวิทก็คนเข้าไปเรียนรู้กันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งอยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ามีเอ่อคอร์สอบรมอะไรบ้างหรือแนวในการพัฒนาอย่างไรบ้าง
ค่ะ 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 ก็อย่างที่ที่เราทราบนะ คอร์ส The Winner เราอือฮึ
ครับ ส่วนใหญ่คอร์สหลักของเราเลยที่มีอยู่มาตลอดเลยก็คือคอร์ส
ครับ
The Winner นะฮะซึ่งเดิมเนี่ยเราก็จะจะจัดกันตั้งแต่แบบเรียกว่าตอนนี้ก็คือรุ่นที่
ครับ
หกสิบแปดนะกำลังจะรุ่นที่ หกสิบเก้านะคือคือในช่วง
ครับ
สอง ปีหลังเนี่ยส่วนใหญ่เราก็คือจัดกันเดือนละครั้งเดือนละครั้งนะแต่มาในปีนี้เนี่ยเรามีการปรับกลยุทธ์ใหม่ในเรื่องของการดูแลองค์กรธุรกิจเนื่องจากว่านักธุรกิจเราเนี่ยในช่วงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณหมอมองว่าเขาอะคือเป็นผู้นำเขาได้ผ่านกระบวนการการเรียนรู้แล้วก็ดูแลองค์กรธุรกิจเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราจะเห็นเลยว่านักธุรกิจเราเนี่ยก็คือจะสามารถดูแลธุรกิจของตัวเองเนี่ยคือองค์กรของตัวเองเนี่ยได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคอร์ส The Winner ในปัจจุบันเนี่ยเราก็เลยแบบปรับคอร์ส The Winner เนี่ยให้มันเป็นหนึ่งเดือนหนึ่งคอร์สหนึ่งเนี่ยคือเว้นเว้นสองเดือนแล้วก็จัดครั้งหนึ่งคือทุกๆสามเดือนนะฮะ
อืม ครับ
จัดครั้งหนึ่งซึ่งถามว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่ามันคือส่วนใหญ่เลยเนี่ย prime time ของการสร้างธุรกิจโดยส่วนใหญ่ในการการฝึกอบรมอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่เลยมักมักจะเป็นเสาร์อาทิตย์วันเวลาในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนักธุรกิจเราจะค่อนข้างแน่นมากเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเองเนี่ยคือดูแลกลุ่มอย่างอย่างโดยส่วนตัวคุณหมอนะคือคุณหมอเนี่ยอยู่ในในธุรกิจขายตรงมา
ครับ
ยี่สิบ กว่าปีก็เห็นสมัยก่อนเวลาเราเห็นอยู่ในธุรกิจขายตรงเนี่ยจัดประชุมกันนักธุรกิจจัดประชุมคน
ครับ
สี่ห้าร้อย คนอะไรเงี้ยแต่เอมตาเนี่ยผู้นำเราแบบสุดยอดมากก็คือจัดประชุมทีนึงเรียกว่าแบบ ปิด
เขาเขาจัดกันทีก็ถ้าเกิดเป็นแบบเป็น theater เนี่ยก็เป็นร่วมหมื่นกันนะคะแต่ถ้าปิดรีสอร์ทถ้าไปแคมป์ต่างจังหวัดนี่คือปิด
รีสอร์ทจัดกันเป็นพันอ่ะเป็นพันสองพันสามพันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ถ้าเป็น theater
ครับ
รีสอร์ทกันค่ะ
ใช่
ค่ะเป็นลักษณะอย่างนั้นค่ะอือฮึ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเขาคือจะสามารถที่จะดูแลคอร์สที่เป็นคอร์สย่อยๆลงไปในกลุ่มองค์กรของตัวเองบริษัทเองก็จะมีคอร์สหลักที่ก็ที่ยังคงอยู่ตอนนี้ก็คือ The Winner แต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็จะเติมในส่วนของการฝึกอบรมสินค้าลงไปนะซึ่งก็จะเยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วก็
ครับ ครับ อือฮึ
ในขณะเดียวกันก็จะมีคอร์สที่เราจะสำหรับเอ่อเขาเรียกว่าทำให้ผู้นำเนี่ยมีมีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะฮะในเชิงทั้งเพราะว่าจริงๆเอมตาอย่างที่เมื่อกี้คุณหมอพาพูดถึงเนี่ยคุณหมอว่า
อือฮึ
คุณหมอก็พยายามคิดว่าเอ๊ะจริงๆเวลาคนถามเราว่าเอมตาคืออะไรส่วนส่วนตัวของคุณหมอเองคุณหมอมีความรู้สึกว่าจริงๆถ้าเรามองเนี่ยคุณหมอก็ไม่ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันแบบการที่เราเข้ามาในธุรกิจเอมตาคือเข้ามาในธุรกิจขายตรงในความหมายของคุณหมอคุณหมอไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นแต่คุณหมอรู้สึกว่าทุกคนที่เข้ามาในธุรกิจเอมตาก็คือเขาเข้ามาเพื่อเพื่อจริงๆแล้วคือเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องการค้นหาชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นในธุรกิจเอมตาเราจึงเราจึงเน้นมากว่าเขาจะประสบความสำเร็จยั่งยืนมากน้อยแค่ไหนเนี่ยจริงๆคือเขาต้องเข้าใจตัวเองอ่ะเพราะฉะนั้นการสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะเพราะฉะนั้นในคอร์สที่เราที่บริษัทเองเนี่ยมีส่วนในการสนับสนุนเพิ่มเช่นเรามีคอร์สใหม่ที่ตอนนี้เราจัดในปีนี้
ครับ อืม อือฮึ อืม ครับ ครับ
ก็คือเราใช้ชื่อว่าคอร์ส เอม Star Leader นะครับซึ่งจะเป็นคอร์สที่สำหรับระดับผู้นำที่มีระดับเข็มของความสำเร็จแล้วเนี่ยถึงสามารถที่จะเข้ามาเรียนอยู่ในคอร์สนี้ได้ซึ่งคอร์สนี้ก็เรียกว่าคนที่เข้ามาก็ต้องแบบ
อืม
ต้องแบบตั้งใจเพราะว่ามันจะเป็นคอร์สที่จัดทุกวันจันทร์กลางคืนนะฮะ
อืม อือ
ก็คือตั้งแต่หนึ่งทุ่มไปจนถึงสี่ทุ่มนะฮะส่วนใหญ่คอร์สก็เลยไปจนถึงห้าทุ่มก็คือทุกอาทิตย์เลยทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์รุ่นหนึ่งก็คือสามครั้งสามจันทร์แล้วก็จะเริ่มตอนนี้เราเริ่มไปรุ่นที่หนึ่งก็กำลังจะปิดคอร์สแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะเริ่มรุ่นที่สอง
อืม อืม อือฮึ อือฮึ
ซึ่งก็เรียกได้ว่า บัตรเข้าฝึกอบรมนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับคือแบบเปิดมาปุ๊บอาทิตย์เดียวก็เต็ม
อือฮึ
<laughs> คอร์สที่หนึ่งนี่ก็มีหลายๆคนนะมีแบบส่งไลน์มาบอกคุณหมอว่าคุณหมอขอโทษด้วยหนูซื้อบัตรไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็เลยบอกว่าก็ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรคือคอร์สเราจัดเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับกับคนที่ต้องการที่จะพัฒนาตัวเองเข้าใจเข้าใจวิธีการที่จะดูแลองค์กรธุรกิจมันเป็นคอร์สที่เข้มข้นนะอาจารย์
ครับ อะ ฮะๆ ครับ ครับ ณวันนี้เองเนี่ยนักธุรกิจตำแหน่งสูงสุดเนี่ยของ
นะครับ
เอม สตาร์ มีประมาณ ประมาณสักเท่าไหร่ครับ เรียกได้ว่าตำแหน่งสูงสุด
เออ จริงๆ ถ้าระดับของความสำเร็จใน เอมสตาร์ อย่างกับระดับที่เป็นมนุษย์เงินล้านคือมีรายได้หลักล้านต่อเดือนเนี่ยมีสิบเอ็ด
ครับ ครับ
รหัสค่ะ โดยเฉพาะรหัสที่
อืม
สิบเอ็ด เนี่ยเป็นรหัสที่เพิ่งเข้ามาใน เอมสตาร์ ได้แค่ สอง ปี
อืม
ก็สามารถประสบความสำเร็จมีรายได้หลักล้านต่อเดือน
ครับ
ซึ่ง รหัสที่ สิบเอ็ด นี้เป็นคนที่เคยมีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายมาเป็นแบบโชคโชนเหมือนกันนะคะ
ครับ
มีประสบการณ์มาเป็น เอ่อ เป็นหลายสิบปี
ครับ
ซึ่งเขาเองเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะสามารถ เอ่อ ทำธุรกิจกับ เอมสตาร์ ได้เขาโดยส่วนตัวเขาก็มองว่า เอมสตาร์ ดูไฮโซดูหรูหราเกินไปอะไรเงี้ยแต่พอเขาได้รับการเปิดโอกาสเนี่ยตอนแรกเขาก็คือไม่ได้เข้ามา
ครับ
สอง ปีเลยทีเดียวกับการติดตามของ upline สุดท้ายพอเขาเข้ามาหลายๆคนก็ทักท้วงว่าเข้ามาตอนนี้แล้วจะทันเหรอเข้ามาตอนนี้แล้วจะสำเร็จทันเหรออะไรเงี้ยคนอื่นเขาเข้ามาก่อนนั้นเยอะแล้วแต่เขาก็พิสูจน์ให้เห็นนะคะว่าในเอมสตาร์คนที่เข้ามาตั้งแต่เมื่อเจ็ดปีที่แล้วแล้วยังไม่สำเร็จมากมายก็มีมากมายค่ะแต่ว่าตัวนักธุรกิจที่เป็นมนุษย์เงินล้านรหัสที่สิบเอ็ดเนี่ยเขาเข้ามาแค่สองปีเขาก็มีรายได้หลักล้านต่อเดือนค่ะ
ครับ ครับถ้างั้นผมอยากเรียนถาม เอ่อ คุณหมอลพานิดนึงว่า ถ้าอย่างนั้นเองเนี่ย เคล็ดลับของความสำเร็จ สมมุติว่าวันนี้คนที่ชมรายการของเราจะเดินเข้ามาเอ็มสตาร์
ค่ะ ค่ะ
นะ ถ้าเกิดว่าเราปูทางแล้วก็บอกเคล็ดลับของความสำเร็จเนี่ย
คุณหมออยากบอกเขาว่าอันดับแรกเลยให้สำรวจก่อนว่าโครงสร้างชีวิตเขาอะแข็งแรงดีหรือยัง
ครับ ครับ
ชีวิตขาดอะไรคือ
อืม
ตัวตึกยังจะต้องมีโครงสร้างนะคะเราจะทำอะไรเราต้องรู้ก่อนว่าโครงสร้างเราโอเคไหมโครงสร้างของชีวิตเขาโอเคไหมพื้นฐานของชีวิตเขามีหรือยัง
ครับ ครับ
แล้วเขาคิดว่าชีวิตของเขาจะเติบโตและประสบความสำเร็จได้ด้วยวิธีไหน
อือฮึ
ถ้ามีความรู้สึกว่ามันกลวงมันโบเบไปหมดหรือว่ามันมันไม่มั่นคงมันไม่มั่นใจไปหมดเลยเนี่ยคุณหมออยากบอกว่าการใช้เวลาของเรานั่นแหละเป็นตัวกำหนดสิ่งที่เราได้รับในวันนี้โครงสร้างของเขาที่เขารู้สึกมันไม่แน่นนั่นแหละถ้าเขาสำรวจอีกทีนึงก็จะเห็นว่าเวลาที่ผ่านมาของชีวิตเขาถ้าเขาอายุยี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีเขาใช้เวลาแบบไหนล่ะคะเขาถึงไม่ได้มีการวางโครงสร้างของชีวิตที่จะประสบความสำเร็จเลยอะ
อือฮึ
แต่วันนี้ถ้าเขาสำรวจแล้วแล้วเขาเข้ามาคุณหมอเชื่อว่าเอมสตาร์จะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่จะทำให้เขาเห็นว่าชีวิตที่จะประสบความสำเร็จได้มันต้องมีโครงสร้างที่ดีแล้วก็ใส่รายละเอียดที่ชีวิตต้องการ
ครับ อือฮึ
สุดท้ายชีวิตจะได้อย่างที่เราต้องการจริงๆไม่ใช่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆหลายคนชอบไปให้ความสำคัญกับวัตถุอย่างอื่นๆนะคะ
ครับ
ในขณะที่สิ่งที่แพงที่สุดแล้วทุกคนครอบครองก็คือชีวิตของทุกคนนี่แหละ
ครับ
แต่ทำไมอ่ะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆใช้ชีวิตไปแบบไม่สนใจไม่ยี่ล่ะ
ครับ
วันไปผ่านไปทีละวันผ่านไปทีละคืนผ่านไปทีละเดือนอย่างเงี้ยคุณหมอว่ามันมันสวนกับความรู้สึกมากๆสิ่งที่ยิ่งล้ำค่าเราจะต้องยิ่งให้ความสำคัญกับสิ่งนั้น
ครับ
สำรวจให้เสร็จเลยว่าชีวิตเราต้องการอะไรแล้วคุณหมอเชื่อค่ะว่าในเอมสตาร์นะคุณหมอบอกทุกคนที่เข้ามาในเอมสตาร์ว่าถ้าเขาตั้งใจเรียนรู้แล้วถ้าไม่สำเร็จให้มาหาคุณหมอ
อือฮึ
ไม่เคยเจอค่ะคนที่ตั้งใจเรียนรู้แล้วไม่ประสบความสำเร็จ
อือฮึ
ส่วนใหญ่อย่างที่บอกดรค่ะเข้ามาปุ๊บเข้ามาเรียนสักครั้งสองครั้งแล้วก็สรุปว่าตัวเองรู้แล้ว
ครับ อือฮึ
รู้แล้วแล้วก็หายไปแล้วก็ไม่สำเร็จคุณหมอถือว่าถ้าเขาไม่ยอมไม่สามารถยอมรับเงื่อนไขของความสำเร็จคือการเข้ามาเรียนรู้ได้ที่เหลือก็มันก็คงมันก็คงป่วยการนะคะที่จะพูดอืมค่ะ
ก็ลำบากเนาะ คือถ้าเกิดว่าใจไม่สู้ด้วยนะ บางคนก็บอกว่า เอ่อ เรียกว่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว ใช่ใช่ไหมฮะ
อืม
คือรู้ รู้ไปหมด
คุณหมอว่าบางทีเขาทำตัวเหมือนชีวิตเขาไม่มีค่าน่ะจริงๆชีวิตมีค่าจะตายอยากให้ชีวิตมันสวยงาม
<chuckles> ครับ ครับอะฮะ อือฮึ
คุณหมอเนี่ยอยากให้ทุกๆคนมีชีวิตที่สวยงามเหมือนกับคอร์ส เอม Star Leader ที่คุณหมอพนินพูดถึงอ่ะถามว่าทำไมตอนนี้คุณหมอพนินคุณหมอละพาถึงลงมาดูแลคอร์สของผู้นำเพราะเราเชื่อค่ะผู้นำคือคนที่เขายอมเหนื่อยกว่าผู้นำคือคนที่เขายอมเสียสละ
ครับ ครับ อือฮึ
แล้วเขาจะยอมที่จะพาคนอื่นไปประสบความสำเร็จด้วยไงคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเรียนรู้ด้วยกันทำความเข้าใจเรื่องราวชีวิตเรื่องราวของผู้คนด้วยกันแล้วเราพาผู้คนไปประสบความสำเร็จได้มากกว่าเดิมเนี่ยคุณหมอก็เชื่อค่ะว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งจุดเลยแหละที่จะทำให้เห็นชัดๆว่าเอมสตาร์ แตกต่างกับธุรกิจเครือข่ายอื่น ๆ จริง ๆ นะคะ
ครับอยากเลยถามคุณหมอพนินทร์นะฮะว่าเมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องคอร์สอบรมในการสร้างความสำเร็จของนักธุรกิจแล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมอื่นอีกหรือไม่ที่จะส่งเสริมนะครับความสำเร็จของนักธุรกิจ
นอกเหนือจากจากคอร์สที่เราจัดการฝึกอบรมแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนที่เป็นกิจกรรมที่เราเราต้องทำเพื่อที่จะทำให้นักธุรกิจเนี่ยมีเขาเรียกว่า คือคือคนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องมีแรงบันดาลใจต้องมีต้องมีพลังใจของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นกิจกรรมอื่นเช่นเราก็จะมีกิจกรรมที่จะส่งเสริมอย่างเช่นการประกวด
อือฮึ อือฮึ
แอสนี่ Man and Woman หรือว่างาน
อือฮึ
Expo ที่เพิ่งผ่านมาเราจัดที่สยามพารากอนในปีนี้นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นงานที่แบบใครเข้าไปในงาน Expo ที่ผ่านมาเนี่ยต้องแบบต้องตะลึงอ่ะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยเจอหลายคนเลยคือเขาพาเพื่อนไปเนี่ยเพื่อนตกใจมากเพื่อนบางคนเขาบอกว่าเคยได้ยินเอ็มตามาตั้ง
ครับ
สองสาม ปีแล้วนะแต่พอเข้าไปเสร็จเจอในเจองานเนี่ยนะครับเจอโครงสร้าง
ครับ ครับ
อันมหึมาเลยอะอลังการมากเพราะว่า
อลังการ ครับครับ
ดรคิดดูว่าเคยแบบใครบ้างที่แบบสร้างแบบโครงสร้างขึ้นมาทีหนึ่งแบบสูงสิบสองเมตรสิบเมตรอะไรอย่างเงี้ย
มี
ครับครับ
คือ
รถไฟฟ้าอยู่ในงานด้วยนะคะ <laughs>
มีรถไฟฟ้าอยู่ในงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคือทุกคนจะแบบตื่นเต้นมากคือหลายๆคนก็คือจะเปิดใจเพราะเขารู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่ที่มองเห็นถึงความมั่นคงแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของบริษัทนะครับ
ครับ ครับอันนี้เป็นบรรยากาศเกี่ยวกับเรื่องของ
แล้วก็ ในงาน Expo ที่ผ่านมานี่เองครับนะฮะ
ใช่ค่ะ ในงาน Expo ค่ะ อือฮึ
อืม
แล้วก็ อันนี้ก็แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะมีการประกวด แอสนี่ แอสนี่ Man and Woman ที่ที่ประเทศไทยในเดือนมิถุนายนที่จะกำลังจะถึงแล้วเราก็ยังมีงานที่เป็นงานแสดงสินค้าในระดับภูมิภาคนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยเราก็จัดแบบทั่วทุกภาคเลยนะครับก็จะทยอยซึ่งจะมีในเดือนเมษายนวันที่ยี่สิบเนี่ยก็คือที่หาดใหญ่นะซึ่งปกติที่หาดใหญ่นี้ก็ผู้คนก็จะเยอะเพราะว่าตอนนี้ภาคใต้เราเนี่ยศูนย์บริการเอ็มตาเน็ตเวิร์กเดิมเนี่ยนะครับเรามีเรามีหาดใหญ่มีนครศรีธรรมราชมีสุราษฎร์ธานีมีภูเก็ต
ครับครับ อือฮึๆ ครับ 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 ครับ
แต่ตอนนี้เราเปิดที่จังหวัดตรังจังหวัดกระบี่เปิดที่ประจวบเปิดที่สตูลนะครับแล้วก็เปิดที่ชุมพร
ประจวบสตูล
อือฮึ
นะครับคือเรียกได้ว่าภาคใต้นี่เกือบหมดแล้วนะครับที่เราที่
ครับ
<chuckles>
เราเปิดสาขาไปนะครับเปิดศูนย์บริการไปตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยช่วยส่งเสริมทำให้การตลาดมันคึกคักขึ้นนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผมผมเรียนถามคุณหมอรภาที่เมื่อกี้คุณหมอรภาพูดถึงเรื่องการเอ่อเปิดการค้าเสรี เอ อี ซีที่เราไป
ค่ะ ค่ะ
ต่างประเทศ
ค่ะ
สมมติว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นนักธุรกิจ เอ็ม สตาร์ ในประเทศไทยแล้วบังเอิญบังเอิญเรามีเพื่อนต่อไปเราเริ่มมีเพื่อนต่างประเทศกันมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อุ๊ยตอนนี้เราก็มีแล้วค่ะอาจารย์ไม่ต้องบังเอิญมากก็ได้
ครับ ครับ
เราก็จะมีแล้ว
แล้วประเด็นคืออย่างนี้ประเด็นคือสมมติว่าสมมติว่าเขามีเพื่อนอยู่ที่เวียดนามเขาสามารถที่จะเชิญนักธุรกิจเวียดนามเข้ามาทำได้ด้วย
ใช่ ค่ะ ค่ะ เขาสามารถแนะนำโอกาสดีๆ ที่เรียกว่า เอ็ม สตาร์ ให้กับเพื่อนเขาที่เวียดนามได้ค่ะ
อ๋อ
เขาสามารถทำแบบนั้นได้ โดยที่เขาไม่ได้ต้องมาสมัครใหม่เลยนะคะ
ครับครับ
ซึ่งตรงนี้คือเป็นจุดแข็งมากๆของ เอ็ม สตาร์ เนื่องจากว่า ไม่ใช่เฉพาะเขาที่สามารถแนะนำเพื่อนเขาได้ ถ้าเขามีองค์กรอยู่ สองหมื่น คนทั้งสองหมื่น
ครับ
คนมีเพื่อนอยู่ที่ประเทศไหนที่เอ็มสตาร์ไปเปิดแล้ว ก็สามารถแนะนำได้ ศักยภาพมันจะต่างกันนะคะต่างกันกับการที่แบบบริษัทไปเปิดแล้วเราต้องไปสมัครใหม่
อืม ครับ
แล้วก็ค่อยๆสร้างหนึ่งรหัสสองรหัสสามรหัสที่นั่นใหม่
ใช่
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยคุณหมอว่ามันมันเป็นอะไรที่มันเอาอะ
ๆ ครับ
แต่ถ้าสมัยเนี้ยกลายเป็นว่าเขามีเครือข่ายขนาดไหนเครือข่ายของเขามีคนมีเพื่อนฝูงรู้จักกันเยอะ บางคนรู้จักกันใหม่ด้วยซ้ำค่ะ เพราะว่าตอนนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ มันก็เยอะขึ้น
อือฮึ
เพราะฉะนั้นตรงจุดต่างๆเหล่านี้คุณหมอเลยอยากให้พวกเราเห็นให้เห็นให้เหมือนกันว่า ตอนนี้เอ็มสตาร์ไม่ใช่ คนที่จะสามารถทำธุรกิจเอ็มสตาร์ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย หกสิบ กว่าล้านคน
ครับ
แล้วไม่ใช่แค่บวกอเมริกา สามร้อย กว่าล้านคน ไม่ใช่บวกญี่ปุ่นอีกแค่ร้อยกว่าล้านคน แต่ทั้ง
ครับ
เอ อี ซี นี่มันร้อยกว่าล้านคน
ครับ
บวกกันทั้ง ห้า ประเทศที่บริษัทเปิดแล้วนี่ก็พันกว่าล้านคนแล้วค่ะ
ครับ
มันคือโอกาสขนาดใหญ่อย่างที่คุณหมอบอก คุณหมอน่ะตัดไฮเวย์ไปแล้วนะ เราอะตัดเข้าบ้านเขา
ครับ
คือคุณหมอจินตนาการเห็นภาพว่าทุกคนสามารถทำเอ็มสตาร์ได้หมด
ครับ
อยู่ที่ว่าใครเป็นคนเชื่อมเขาเข้ามาในเอ็มสตาร์ต่างหากเพราะฉะนั้นคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
กำลังอยากถามคุณหมอลภาว่า กำลังอยาก อยาก อยากเรียนถามคุณหมอลภาว่า อีกนานไหมที่เราจะเชื่อมโลกเป็นโลกใบเดียว ต้องพูดอย่างนี้เลย เพราะว่า เอ่อ ถ้าเรามีจีนมีเวีย เอ่อ อินเดียไปก็นี่ก็มากกว่าครึ่งโลกแล้วฮะ
ค่ะ
แสดงว่านี่ target ต่อไปหรือเปล่า
การทำงานมันต้องอาศัยทีมเวิร์คค่ะ คุณหมอบอกจริงๆว่าใจคุณหมอนะมันไปหมดแล้ว
ครับ <chuckles>
แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ
ครับ
ว่าทีมในการทำงานขนาดนี้หลายๆคนก็ทึ่งละ
ครับ
อาจารย์เชื่อไหมคะว่าตอนที่เราไปจัดงานที่พนมเปญเนี่ย
ครับ
ก็มีหลายๆหลายๆค่ายส่งคนมามาแอบดูว่าเอ็มซามาจัดงานใหญ่โตขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะสถานที่ที่เราจัดเนี่ยเป็นนาก้าเวิลด์ก็คือเป็นสถานที่ที่แบบหรูหราอะไรของเขามากเสร็จแล้วเขาก็พูดกันเป็นภาษากัมพูชาก็บอกว่าทำยังไงให้พนักงานเราขยันเหมือนพนักงานเอ็มสตาร์นะคือหมายถึง
ครับ ครับ
staff เราที่ไปช่วยกันทำงานนะ
ครับ
คุณหมอก็เห็นแล้วก็เออรู้สึกดีใจ แสดงว่า staff เราขยันมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่ก็ต้องมีเยอะกว่านี้อีกค่ะ ถึงจะสามารถทำงานใหญ่ได้ค่ะ
ครับ คุณหมอถ้าเกิดว่าทางท่านผู้ชมอยากจะโทรเข้าไปสอบถามพูดคุยหรือว่าถามรายละเอียดโดยเฉพาะหลักสูตรบ้างนะฮะหรือว่า
ค่ะ
เอ่อ การที่อยากจะเข้ามาเป็น เอ่อ นักธุรกิจของ เอ็ม Star ต้องทำอย่างไรบ้าง โทรติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
ง่ายมากค่ะโทรมาที่บริษัทได้เลยนะคะศูนย์
ครับ ครับ
สอง เจ็ดสอง
ครับ
หก เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์
ครับ
การเชื่อมตัวเองกับเอ็มสตาร์น่ะไม่ยากหรอกค่ะ ไอ้ที่ยากที่สุดก็คือคุยกับตัวเองให้จบ ว่าต้องการไหมความสำเร็จสิ่งที่มีอยู่อ่ะโอเคแล้วหรือยังถ้าไม่โอเคต้องรีบตัดสินใจนะคะ
ครับ
เพราะว่าบางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้ของเราเนี่ยมันจะมีอีกกี่พรุ่งนี้อะค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณหมออยากเห็นทุกคนมีความสุขกับชีวิตได้
ครับ
อยากเห็นทุกคนแข็งแรง
ครับ
กว่านี้ไม่ว่าโลกจะแกว่งขนาดไหน
ครับ
ไม่ว่าน้ำในเขื่อนจะเริ่มแห้งลง หรือว่าเดี๋ยวปลายปีน้ำจะท่วมหรือเปล่าอะไรต่อมีอะไร ถ้าเราแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม เชื่อคุณหมอชีวิตเรามีตัวเลือกที่ดีกว่าเดิมเสมอค่ะ
ท้ายที่สุดครับ อยากให้ เอ่อ คุณหมอทั้งสองท่านฝากอะไรถึงท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆนะครับ เริ่มจากคุณหมอพนินทร์ก่อนดีกว่า
ครับ
ครับ
ก็สำหรับคุณหมอเองเนี่ยก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อสำหรับธุรกิจเอมสตาร์เนี่ยในส่วนตัวที่คุณหมอดูแลมาตลอดระยะเวลา เจ็ดแปด ปีเนี่ยนะครับก็
ครับ
อยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆคือเราคงจะต้องมองเรื่องของภาพของคำว่าธุรกิจขายตรงเนี่ยให้ให้มันชัดเจนมากๆเพราะว่า
ครับ
ในประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณหมอมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยขายตรงมันมันในปัจจุบันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นในรูปแบบที่คนส่วนใหญ่เข้าใจแต่ว่าสังคมในปัจจุบันมันยังเป็นแบบนั้นอยู่
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถามว่าในเอมตาเนี่ยหลายๆครั้งเวลาที่คุณหมอถ่ายทอดอะไรออกไปเนี่ยคุณหมอมักจะบอกนักธุรกิจเอมตาเสมอเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเราไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยนะฮะก็คือต้องเขาเรียกว่าต้องมีประสบการณ์ชีวิตแบบธุรกิจขายตรงที่ผ่านมา สามถึงสี่สิบ ปีในอดีตอีกต่อไปเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจว่าจริงๆวันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตก็คือเราต้องเข้าใจตัวเราเองมากๆการเรียนรู้มันจะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นทุกๆการเรียนรู้มันจะทำให้เราอะรู้จักตัวเราเองมากยิ่งขึ้นนั่นแหละคือสิ่งที่นำพาเราไปสู่ความสำเร็จเพราะในธุรกิจเอ็มตามันก็ก็เรื่องหลักเลยก็คือคุณต้องพาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศของการเรียนรู้
ครับขอเชิญคุณหมอลพาครับ
ค่ะ ส่วนตัวคุณหมอก็เช่นเดียวกัน คุณหมอเองก็เคยมีประสบการณ์ในธุรกิจเครือข่ายขายตรงแบบเดิมๆ เพราะฉะนั้นพอคุณหมอเปิดบริษัทขึ้นมา บอกว่าถ้าเกิดให้เราทำแบบเดิมเราก็ไม่เอาอะ
ครับ
แบบเดิมเราก็ไม่เอา แต่ว่าวันนี้สิ่งที่ เอ็ม Star ทำก็คือชวนทุกคนมาใช้สินค้า
ครับ
ดีๆ เพื่อดูแลคุณภาพชีวิต แล้วก็สร้างชีวิตมีไลฟ์สไตล์ในแบบ เอ็ม Star คุณหมอว่าแบบนี้มันโอเค แล้วก็มันง่าย แล้วมันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าตลอดเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้คนที่เดินบนเส้นทางเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ เป็นธรรมชาติ แล้วธรรมชาติเท่านั้นแหละที่จะสามารถทำให้เขามีเครือข่ายขนาดใหญ่ได้อะอย่าไปทำอะไรที่ฝืนธรรมชาติเลยค่ะ ถ้าอะไรที่เราเคยทำแล้วเรารู้สึกว่าเราเราไม่ค่อยชอบ เราอยู่กับมันได้ไม่นานหรอกค่ะ
ครับ
ลองเปิดตัวเองเข้ามาเชื่อมโยงกับ เอ็ม Star ดูแล้วค้นหาดูนะคะ ว่าสิ่งที่ เอ็ม Star มีให้คืออะไรค่ะ
ครับ รายการเส้นทางนักขายต้องขอขอบคุณนะครับ นายแพทย์พนินทร์ ชนเลอเกียรตินะครับ กรรมการผู้จัดการและก็ทันตแพทย์หญิงลพาวัชรศรีโรจน์นะครับ ท่านเองเป็นประธานกรรมการบริษัท เอ็ม สตาร์ เน็ตเวิร์ก จำกัด ต้องขอขอบคุณครับขอบคุณสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ใครที่สนใจหรือว่าอยากจะโทรเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมด้วยความยินดีนะครับ ของ เอ็ม Star เองก็เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง หก เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ นะครับ ย้ำ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง หก เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หรือใครใจร้อนอยากจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม สตาร์ เน็ตเวิร์ก ดอท คอม นะครับ ง่ายๆ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม สตาร์ เน็ตเวิร์ก ดอท คอม นะครับ ตรงนั้นก็มีเขาเรียกว่ารายละเอียดเกี่ยวกับ เอ็ม Star ทั้งหมดนะครับ หมดเวลาของช่วงวิเคราะห์จุดขายครับ ช่วงหน้าเป็นช่วง How to Heng ครับ อาจารย์อุทิศรอเราอยู่แล้วครับ แต่ตอนนี้เราพักชมสิ่งที่น่าสนใจและกลับมาชมช่วง How to Heng สักครู่ครับ